สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านแม่ผมเองนะครับวันนี้เดินทางกับคุณภรรยาแล้วก็อีกคนหนึ่งโน่นเลย เห็นแต่ตุดลำไรลำไรอยู่ นะครับวันนี้เราจะไปสวัสดีปีใหม่คุณแม่นะครับแล้วก็หาของอะไรไปซื้อไว้ให้แกนิดหน่อยนะครับ ส่วน มันนี่อะไรเราก็ใช้วิธีการโอนเอา <laughs> นะครับก็ไปดูกันที่บ้านผมเป็นบ้านนอกมากๆนะครับแต่ผมไม่ซื้อของเยอะนะฮะเพราะว่า ผมอยู่อุดร แม่อยู่หนองคายห่างกัน ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับได้กลับทุกเดือนอยู่แล้วอะไรก็ส่วนมากก็จะซื้อของเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่นี่เป็นบ้านสวนของพ่อนะครับ อันนี้กำลังจะทำบ้านอีกหลังหนึ่งของของน้องชายนะครับพ่อก็อยู่หลังที่เป็นปูนนะครับที่เป็นบ้านสวนนะครับเรามีบ้านหลังข้างบนอีกหลังหนึ่งนะฮะ
ที่ปางห้อยห้อยหางแล้วก็ตัดดินเข้าวัดนี่
หมายถึงต้นนี้บอกพ่อ
เออบ่ซุ่มซุ่มนี่อะไรนี่คือกันนี่ อันนี้มันรอบ
อันนี้เท่าไหร่นี่จัก
สมสมอีกรอบนี่ก็สิเศร้าละบัดนี่
อันนี้เท่าไหร่นี่พ่อเนี่ย
เอ้
ต้นนี่ จักเดือนละไอ้จักปีละ
ปีใหม่นี่ฮอดขวบพอดีนี่
ฮะ
ปลูกเดือนมกรา
พ่อย่างไปยืนแทกเด้อพ่อย่างไปยืนแทกเด้อ
ปีใหม่นี่
บ่พ่อย่างไปยืนแทกตัวนี้เด้อ
ไป
ปีเดียวน่ะหมายถึงว่า กะที่เขาซ้ำมานำน่ะ
ก็
ป้าเด้อ
พอซื้อของเขา คู่นี่นี่สองต้นนี่ เจ็ดร้อยนี่ คู่นี่เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท
เออเจ็ดร้อยบาทนี่แต่มาปลูกพร้อมกัน
อ่า
แต่ว่าปลูกแต่ละคู่คู่นั่นน่ะเดือนตุลานั่น
อันนี้สองเท่าไหร่เนี่ยสองสองเมตรกว่าล่ะ
เออ
สองเมตรห้าสิบแล้วแล้วต้นนั้นได้ป่ะเนี่ย
เออ
นั่นพอยายเบิ่งดู
พร้อมกันกับต้นนี้ต้นกับต้นคู่กันที่ว่าเป็นคู่ปลูกแต่ละคู่
อ่า
ต้นนี้ก็ต้นคู่กัน
มันงามเลยต้นนี้
อ่า บ่ายต้นนี้กับต้นนั่นคู่กันเขาปลูกกันนะ
พ่อย่าเข้าไปยืนตรงนี้ให้ผมมองดูกำลังถ่ายรูปเบิ่งอยู่เลย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยพ่อปีเดียววะ
นี่ฮอดขวบพอดีนี่มกรานี่
มกราครบหนึ่งขวบหนึ่งปีพอดี
เออขวบหนึ่งปี ใช่เดือนตุลาเขาก็ปลูก สองต้นนี่
ปาด
เป็นคู่เป็นคู่
ต้นนั้นมันเท่าไหร่เนี่ย
ว่าในคู่ทั้งหนานี่
นี่ต้นนี้เท่าไหร่เนี่ยพ่อสูงเนี่ย
เออพร้อมกันนี่คู่นี่
ถึงตุลาถึงเท่าไหร่สองปี
บ่ แต่ปีนึงพอดีปีสองเดือน
ปีสองเดือน
ตุลาพฤศจิกาธันวานี่สองเดือนปีสองเดือน
ปีสองเดือน
เออ
ฟ้านี่มันสี่เมตรเลยนี่เนี่ย
เออ
สูงสี่เมตรเรานะครับป้าอีกสามสี่ปีได้กิน ต้นนี้ต้นใหญ่
อีกสามปีโอ้อีกสองปีก็ได้กินขึ้นมากแล้วนี่
ลำต้นใหญ่มาก
อ๋อแม่ถือให้
โน่นไหนไหมมันอยู่ตรงโน้นน่ะลูกครับป้านครับมันอยู่ตรงโน้นน่ะเห็นไหม ไหนดูสิดูสิ
นี่นี่
นี่นี่กบกบกบโน่นโน่นโน่นฟอก
โอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่ปั้น
กบตัวใหญ่เลยเห็นไหมกบอะไรนั่นน่ะ
ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห
เห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้โหนี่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 
นี่นี่อยู่ใต้นี่อีกอยู่ใต้นี่อีกเรามองไม่เห็น
โอ้
มันอยู่ใต้มันหลบอยู่มันอายมันอายมันอาย
ยแม่กลัว แม่กลัว
อายให้เขาเดินดูได้เลย ให้เขาปั้นเดินดูได้เลยดูอะไรลูกมันคืออะไรลูก มันคืออะไร
ใจใจ
ไหนไก่ต้นไหนครับ โอ้ข้างหน้าไก่อันนี้ที่เขาปั้นเดินคืออะไร เป็ด ไหนไก่น้อยไก่น้อยอยู่ตรงไหนลูกไก่น้อย ไก่น้อยอยู่ตรงไหนชี้พ่อดูหน่อย
ใช่
sorry อะไร sorry อะไรครับนู่นดูไก่ก่อนดิไก่ภาษาอังกฤษว่าไง
ใจ
ไก่ภาษาอังกฤษว่าไง ไก่ภาษาอังกฤษว่าไง chicken ว้า chicken chicken ไหม chicken ไหมโอ้ดูไก่ก่อนดูไก่ดูดิมันไข่ยังลูกมันไข่ยัง มันมีไก่น้อยด้วย นี่เลยมันคืออะไรลูกสวนผักมีสวนผักด้วย สวนผักไว้กินโอ้ผักกำลังสวยเลย
เอาลูก เอาลูกไหน
อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณสองไร่นะครับ น้ำมีทั้งปอดทั้งปีทั้งชาติเลยที่นี่นะครับ ก็ข้างในก็จะมีปลาเยอะแยะเลย
ไหนไหนดูดิดูดิ ว้า วต้นทุเรียนปลูกไว้ครับป้า
ดูอันนี้ลูกชายนะครับ ไปยืนคู่กับต้นไม้ อันนี้ก็ยังเป็นไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่สัปดาห์นึงก็ออกประมาณสักสองแผงหรือสามแผงนะไว้ขายแล้วก็รับประทานเองนะฮะ บริเวณรอบสระผมก็จะมีทั้งตะไคร้ข่านะครับ อันนี้ก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ ติดกันเลยนะ อันนี้ประมาณเนื้อที่ไร่กว่าๆนะครับ บริเวณรอบบ่อเราก็จะปลูกพวกต้นกล้วยต่างๆนะครับ เยอะแยะเลย เป็นเกษตรพอเพียงสำหรับเราที่นี่นะครับ วันนี้ผมมากับภรรยานะครับ ลูกชายก็ซนมากนะ
ได้ เดี๋ยวมันจะหล่นนะลูกจะหล่นนะ
พอมาเจอบ้านสวนก็จะแบบประมาณนี้แหละ
เออเออเออ
เขาจะเล่นดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้าวปั้นก็จะชอบมากก็พยายามพาหลานมาหาปู่กับย่าเพื่อกำลังใจนะครับ
เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เป็นพวกต้นมะกรูด พวก ตะไคร้ พวกข่าปลูกรอบบริเวณหมดเลยนะครับ อันนี้ก็แม่ขายของที่ตลาดสดด้วยก็เอาไปขายได้นะครับ ก็เป็นคลังอาหารที่ดีสำหรับเรา นี่ต้นพริกกำลังสวยเลยนะ เราก็จะปลูกพริกปลูกผัก อย่างน้อยๆเราก็ลดการซื้อได้เยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผักกำลังสวยนะครับ มีคะน้า มีผักกาดนะครับ ที่บ้านผมเรียกว่าผักกาดหินที่กลิ่นออกฉุนๆหน่อย แล้วก็ปลูกแซมนะครับต้นทุเรียน
โอ้โห ขึ้นช่ายปลูกสวยมากอือหือเย็นนี้แหละทำยำ พ่อยังได้นี่หอยเชอรี่ป่ะ
นี่เลยพ่อกำลังเพาะนะครับ ก็คือหอยเชอรี่นะครับเอาลงนี่ไว้เยอะมากนะครับกำลังโตเลยตอนนี้
โอ้ดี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  แต่ประเด็นว่าน้ำมันบ่สะอาดนี่ละ
พอมันโตแล้วค่อยปล่อยลงบ่ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เลย นี่ก็บ่อปลาดุกนะครับ แต่ตัวยังไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณสองนิ้วนะครับ ก็ยังก็ยังอนุบาลไว้อยู่ข้างบน อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับ ต้นเล็กอยู่ อันนี้ก็เราก็รอที่จะลงหลุมที่เราเอาดินลงหลายต้นนะครับ ตอนนี้ผมปลูกอยู่วันยี่สิบต้นนะทุเรียน อันนี้กำลังโตนะครับ ก็ลงดินประมาณสัก สามสี่ เดือนได้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ตรงนี้เลยเราก็จะเป็นผมมาถมที่ไว้นะครับ มาถมที่แต่ก่อนเป็นบ่อหมดเลย มาถมไม่หมดแล้วตอนนี้พ่อก็เลยเอากล้วยมาลงขณะที่เรายังไม่ทำอะไรนะต้นนี้ต้นประดู่โอ้ผมเห็นตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะครับ
ไหน
น่าจะ สี่สิบกว่าปีแล้วมั้งครับ ต้นประดู่ต้นนี้
มันหักไหมเนี่ยมันจะหักไหมเนี่ยดูสิ
อันนี้ก็เป็นบ่อปลาขนาดเล็กอีกบ่อหนึ่งนะครับ
โอ้นี่สะพานพัดใจเลยนะลูก
ตอนนี้ก็ผมเอาปูไม่ใช่ปูดิ
ว้าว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 
อุ้ยรองเท้าร่วง
ผมเอา ปลาหมอลง
เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
อ่าที่นี่เอาปลาหมอลงเยอะเลยปลาหมอลงสักพันตัวนะครับ
เห็นไหม
อยู่ข้างล่างนี่เต็มเลย
ลงอีกไหม
รถจะร่วงด้วยกลับมา
พ่อบอก ตัวใหญ่แล้วประมาณสองนิ้วสามนิ้วละ เราจะรอทานกันตอนช่วงเมษานะครับ
ใช่ใช่ โอ้ โห
เราจะมาดูดบ่อกันอีกทีหนึ่ง
ชึบโอ้
ลูกชายผมก็จะซนๆแบบนี้แหละครับปั้นนะฮะ
พ่อ
โอ้โห ดูสินะครับ ไม่คิดจะยอมแพ้นะฮะ เพราะว่าเป็นช่องว่างผู้ใหญ่เดินได้แต่เด็ก
ก็ไอ้พวกนี้มันบ่ได้เฮ็ดหยังมันหัก
เท้ามันจะแบบพอดีเลย หลุดลงไปได้ <laughs> แต่เขาปั้นไม่กลัวนะครับ
นั่นมันจอ
ชอบความท้าทายนะฮะ น้ำก็ไม่กลัวเด็กคนนี้ แต่ก็ดีนะครับ
เนี่ยพวกนี้
เป็นกิจกรรมครอบครัวให้มาเจอปู่นะครับ มาเจอปู่เจอย่านะตอนนี้ที่เห็นแต่ปู่เพราะว่าย่าขายของที่ตลาดเพราะเป็นเทศกาลปีใหม่นะฮะ ก็เลยไม่ยังไม่ได้กลับมาจะกลับมาตอนเย็นๆกินข้าวกันนะฮะ อันนี้เรามาช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้ว ปู่ก็พาเดินพาหลานเดินชมสวนนะครับทำกิจกรรมกับหลานๆนะฮะ
มั่นใจมั่นใจเลยลูก รั่วนะรั่วนะ
อ่านถึงละ
โอ้
โอ้โห คุณภรรยาผมเสร็จแล้วถ่ายรูปอย่างเดียวนะ เจ้าของพื้นที่ ที่นี่เรามีทั้งกล้วยน้ำว้าเยอะแยะเลยนะครับ กล้วยน้ำว้าขายได้ทั้งใบทั้ง ผลนะครับ บนขอบบ่อปลาทั้งหมดก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าซะส่วนใหญ่นะครับ ผมกำลังจะหากล้วยหอมทองนะครับ มาลงให้แกอยู่ ด้านข้างก็ประกอบด้วยพวกไม้ไผ่ต่างๆที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ การที่ทำเกษตรพอเพียงนี้ก็เพื่อลดภาระในการ
ช่วยไม่ได้ลูกไม่ไป
ซื้อนะครับ อย่างน้อยๆเราไม่ได้ซื้อสิ่งของเหล่านี้เราก็ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะต่อต่อเดือนเหมือนกัน นี่ต่อปีก็จะหลายตังค์อยู่ อันนี้เป็นดินที่ลงลงที่ลงไว้พูนไว้ตรงนี้เราจะปลูกทุเรียนนะครับ ที่ทุเรียนที่เราชำไว้นั่นแหละ เราก็จะเอาทุเรียนลงอีกนะครับ ก็จะลงเรียนทุเรียนลงให้หมดเลยนะฮะ แถวนี้จะเป็นสวนทุเรียนไปหมดเลย อนาคตอีกห้าหกปีข้างหน้าก็จะสวยมากเลย อันนี้เป็นผักนะครับที่เราที่พ่อปลูกก็แหละ เอาออกมาแล้วก็มาทำกินนะครับ ตอนเย็นนะฮะอันนี้ผมย่างไฟตอนนี้อยู่ก็รอกินข้าวกันแล้วน้องชายก็มานะครับ อันนี้เป็นเป็ดนะครับ เป็ดที่เลี้ยงนั่นแหละพ่อก็ชำแหละไว้ให้หนึ่งตัวนะครับตัวใหญ่สี่โลเลย
ย่างเป็ดเป็ดย่างลูก เราย่างแบบลูกทุ่งเลยลูก
นะแต่ผมขอย่างกินแบบบ้านๆลูกทุ่งนี่เลย
พ่อบอกเลยอร่อยมากปั้น
ที่นี่ผมติดโซลาร์เซลล์ให้ให้พ่อนะครับ หลายต้นเลยทีเดียว วันนี้เรามาสวัสดีปีใหม่ก็มอบกระเช้าของขวัญให้พ่อก็เป็น พวกนมนะครับ พวกน้ำผลไม้ต่างๆ